เช็คด่วนใครที่มีเลข 1221 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์กดหัวใจนะครับคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กดเซฟไว้ดูนะครับหรือแชร์แบ่งปันให้เพื่อนได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข 12 หรือ 21 นะเข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต ผมธนภัทร เทวทำนาย 12 หรือ 21 นะครับไปอยู่ในตำแหน่งของความรักหรือตำแหน่งรักษาทรัพย์นะครับ ก็จะมีผลให้เป็นคนเจ้าอารมณ์นะครับหรืออารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลนะครับและมักมีความเห็นไม่ตรงกับคนรักนะครับจึงมักกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา อีกทั้งยังชอบเปรียบเทียบความรักของตัวเองเนี่ยนะครับกับคู่รักของคนอื่นนะครับจนทำให้ทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างนะครับจึงจะไม่สมหวังเรื่องความรักเลยนะครับจิตใจขุ่นมัวไม่มีความสุขนะครับบางกรณีเนี่ยอาจคิดสั้นทำร้ายตัวเองได้นะครับเก็บเงินไม่อยู่นะครับมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดเจ็บบ่อยๆนะครับมีปัญหาสายตาสั้นบางคนก็อาจจะอายุสั้นเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นคู่เลขที่เสียนะครับไม่ควรใช้นะครับ12 หรือ 21 ย้ำนะฮะเป็นคู่เลขเสียไม่ควรใช้ นะครับส่วนท่านใดเนี่ยไม่ทราบความหมายของคู่เลขที่อยู่ในเบอร์โทรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเช็คให้นะครับ